สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเพบและ
พี่ Praew ค่ะ
ในช่อง WP-diary นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องอาการการติดแฟน การติดแฟนเนี่ยมันคืออะไรคะพี่ Praew ในความหมายของพี่ Praew เนี่ย
เราน่าจะเคยคุยเรื่องการติดแฟนเนาะ
อ่า
แล้วก็การติดแฟนเนี่ยก็คือ
ทำไมถอนหายใจอย่างนั้นล่ะ เวเวเคเลยย่ามันผิดตรงไหน
เป็นอาการที่คุณเนี่ยจะไม่อยากละสายตาจากแฟนไปเลย
ย่าย่าย่า
แฟนคุณอยู่ตรงไหน คุณอยากจะสิงอยู่ตรงนั้น
ว้าวว้าวทำไมรู้อะคะ
อย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยการที่พี่เวปไปไหนมาไหนกับพี่ Praew อย่างงี้ใช่ปะทำให้มีคนมาถามว่าพี่เวปคะทำไมพี่เวปถึงติดแฟนจัง หรือว่ามีคนมาถามพี่ Praew ว่า
ฉันทำไมถึงติดแฟน
<laughs> พี่คือติดพี่ Praew ฉะนั้นแบบพี่ Praew ไปไหนต่อให้เขาอยากอยู่คนเดียวพี่ก็จะไปอยู่บริเวณนั้น
ถูกต้อง
พี่ Praew เขาก็เลยถามพี่เวยว่าทำไมอะทำไมถึงติดเขาขนาดนี้ <laughs> เหตุพี่มีเหตุผลนะเฟ้ยคือพี่เนี่ยชอบดูหนังเนาะ <laughs> พี่เป็นคนชอบดูหนัง แล้วก็ชอบดูเหตุการณ์บ้านเมืองทำให้มีอยู่ช่วงหนึ่งกลัวมากกลัวว่าถ้าสมมติว่าเกิดมีซอมบี้ <laughs> ละเกิน ถ้ามีซอมบี้ขึ้นมาแบบ World War Z มันจะทำให้เราพรากจากกันบวกกับดู Walking Dead ด้วยเราจะพรากจากกันแบบริกกับภรรยาเขาในช่วงพี่ไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นกับพี่เด็ดขาด <laughs> พี่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าแพรจะไปไหน เราจะไปอยู่ใกล้ในระยะประมาณที่เราสามารถวิ่งไปหาได้เสมอ <laughs> เพื่อที่ว่าถ้าสมมติว่ามีซอมบี้ขึ้นมา เอาวะ อย่างน้อยอยู่ใกล้กันช่วยกันไว้ได้ก่อน
มันไม่ใช่แค่ซอมบี้เว้ย คือถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันมีการยิงกราดเนาะแล้วก็ดูหนังอะไรที่มันดูแบบจะต้องครอบครัวแตกแยกหรือว่า
อ๋อ แยกจากกัน แต่แยกที่นี้ไม่ใช่ทะเลาะกันนะ คือแยกจากกันอะแล้วแบบหากันไม่เจออะ
ใช่ เหมือนถ้าพี่กำลังขับรถอยู่แล้วตัวเขาอะอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย มันจะไม่โอเค
กระวนกระวายละกระวนกระวายละอยู่ไหนเนี่ยทำอะไรอยู่
ใช่อย่างเงี้ย
เอ้ยนี่เอาจริง เอาน้องๆหลายคนใครดูหนังแล้วเป็นบ้างแบบเฮ้ยถ้าเราจะมีการสอนอะไรแปลกๆให้กันด้วยนะ <laughs> เหมือนพี่บอกว่า Praew ถ้าสมมติเจอคนที่มันแบบพยายามกัดกัดเนื้อนะให้เดินไปให้ไกลหรือว่าแบบถ้าสมมติเขาเข้ามาโจมตียิงหัวก่อนทำ <laughs> แบบเทรนเหมือนแบบเหมือนมันจะเกิดขึ้นจริงแต่ไม่รู้แหละแต่ทำให้ก่อน หรือว่าถ้าสมมติว่ามีเสียงยิงปืนหรืออะไรเงี้ยให้วิ่งไปฝั่งตรงข้ามกับที่มาของเสียงสมมติเสียงมาฝั่งซ้ายเงี้ยวิ่งไปเลยทางขวาเออคือไม่ต้องไปดู
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในห้างด้วยกันเนาะเราจะมี <laughs> ที่เจอกันคือเรานัดเจอเราเกิดอะไรขึ้นในห้างไม่ต้องวิ่งมาหากัน นึกในใจเลยว่าวิ่งไปในที่ที่เรานัดเจอกันก็พอ จริงจังมาก
คือตอนแรกอ่ะพี่อ่ะไม่รู้เว้ยว่ามันเป็นขนาดนี้ ก่อนหน้านี้ตอนที่ช่วงคบกันใหม่ๆอ่ะมันก็จะบอกแต่ว่าเหมือนพี่เวฟอ่ะเคยป่วยจนขนาดที่แบบจะจะเสียชีวิตแล้วอ่ะ
เออจะ ใช่ ขาข้างหนึ่งก้าวไปอยู่ยมโลกแล้ว
เออ ใช่ ดังนั้นเนี่ยเขามองว่าทุกวินาทีอ่ะมันมีค่า
มีค่ามีค่ามากจริง
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าวันไหนที่เขาจะ
ปุ๊บปั๊บตายไปอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออ
ถูกอันเนี้ยอะฟังดู make sense ฟังดูเข้าใจ ดูมีเหตุผล
เยี่ย
แต่ช่วงหลังๆเนี่ย
มันเริ่มมีการสอนพิเศษพิเศษออกมา
ถูกลักษณะการดูหนังจบแล้วหันมาว่าคนดีถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นน่ะเราจะต้องเป็นยังไงแล้วมันก็จะจบท้ายด้วยว่านั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำให้เราอ่ะต้องอยู่ใกล้เธอตลอดเวลา
Praew ที่เธอเรามาเผาเหรอมันไม่ต้องมีคนคิดแบบเราแหละเราไม่ได้แปลกหรอกจริง
พี่ว่ามันไม่มีคนขนาดนี้
ไออย่างอ๋อล่าสุดเราดูเรื่อง
ล่าสุดดู Alive
Alive เว้ยเราบอกเลยว่า Praew เราจะไม่มีวันไปซื้อกับข้าวคนเดียวที่แม่พระเอกมันไปซื้อกับข้าวคนเดียวแล้วมันไม่ได้กลับมาอีกเลยอะไรเงี้ย
อ่า
Praew เราต้องไปด้วยกันแล้วพี่ Praew จะชอบเหมือนแบบเวลาไปแมคโครเนาะก็จะมีช่วงที่แบบต้องแย่งชิงกับคุณป้าแม่บ้านหลายๆคนอ่ะในการซื้อเนื้อเนาะพี่
อ่า
Praew ก็จะบอกอ่ะเดี๋ยวฉันไปหยิบไข่พี่จะบอก Praew ไม่ต้องไปอยู่ใกล้ๆตรงนี้เราจะทำได้อย่างรวดเร็วถ้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นมาระหว่างที่เราไปซุปเปอร์มันจะตามหาก็ไม่ทันเพราะคนมันเยอะมาก
แม้กระทั่งว่าสมมุติว่าพี่มองว่าอ่ะถ้าเราทำแบบแยกกันทำอ่ะระยะเวลามันจะสั้นกว่าเราจะสามารถไปทำอย่างอื่นได้
อย่า อย่า
จะหันมาแบบทำไมอ่ะ
ทำไมเราต้องแยกด้วยอ่ะ
ก็ไปด้วยกันดิใช่
เรามีเวลาเออ
เป็นขั้นหนักขนาดนี้เลยค่ะน้องๆโอ้ตอนแรกนะไม่มีสเปคนี้เลย
แฟนติดอึดอัดไหม ไม่มีสเปคนี้เลยเหรอคะ
ใช่ในความคิดของเรานะแฟนเราจะต้องเหมือนเอกเทศเหมือนเราเราก็คือเป็นอิสระฉันก็เป็นอิสระอะไรอย่างงี้
อ่า อ๋อ ทุกคนต่างมีโลกส่วนตัว
ใช่ใช่เข้าใจในมุมโลกของฉันว่าอ่ะถ้าฉันอยากอยู่คนเดียวเขาจะเข้าใจ
เออ อ่า
อันนี้ถ้าฉันบอกว่าฉันอยากอยู่คนเดียวน้ำตาไหล
มันก็ไม่ขนาดนั้น
ขนาดนั้นแหละค่ะน้องๆนั่นแหละค่ะ
ไม่ขนาดนั้นพี่ก็รู้สึกว่าเออความเป็นไปได้ของการที่เกิดซอมบี้
ลักษณะการพูดของมันอ่ะก็คืออยู่คนเดียวเนี่ยอยู่คนเดียวแค่ไหนนานแค่ไหน
เออทำไมจะต้องอยู่คนเดียวเนี่ยขอเหตุผลทำไมถึงต้องอยู่คนเดียวในที่นี้หมายถึงว่าเออมันเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนบางทีคุยงานหรือว่าไปคุยกับป้าม้าคุยกับพี่เลี้ยงเขาที่เขาเอออยากจะมีสเปซที่มันแบบคุยเนื้อเรื่องข้างในบ้านจริงๆจังๆอ่ะเราโอเคแต่เราจะบอกว่าเออแพ้เราเหมือนในรัศมีประมาณสิบเมตรอ่ะก็จะแบบแค่ตะโกนอ่ะพี่ก็พร้อมชาร์จเลยหลังๆว่าอั้นฉี่เว้ยกลัวกลัวแบบแล้วห้องน้ำพวกพี่ทำงานก็คือลึกลับมากเลี้ยวหลายเลี้ยวมากต้องเดินเร็วๆเพื่อที่จะได้เพื่อที่จะได้ไปห้องน้ำเร็วๆแล้วก็เดิน
เออ นี่แกไม่เคยบอกฉันอันนี้
เพื่อที่จะได้ออกมาเร็วๆเราจะไม่เข้าห้องน้ำที่เป็นแบบตรงนู้นบ่อยเราจะแค่แบบถ้าสมมติว่าลงมาข้าง
อ๋อ จะลงไปข้างล่าง
เออเข้าพร้อมๆกันอะไรเงี้ยเออแล้วบางทีเข้าพร้อมกันต้องอยากเข้าห้องติดกันด้วยนะถ้าห้องติดกันมันสะอาดก็จะเข้าเพราะว่าเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นในนั้นเราจะแบบชาร์จได้เร็วได้รู้ว่าอยู่ห้องไหนอะไร
นั่นแหละค่ะ
โรคจิตไหม
โรคจิตพี่ว่า
เฮ้ยเรานี่คือความรักล้วนๆแต่มันใช้คำว่าโรคจิตคืออะไร
อันนี้พี่ก็เลยเก็บกดเออ
เก็บกดเหรออันนี้เป็นคลิปเก็บกดของพี่ Praew เหรอ
ไม่ก็คือเป็นคลิปที่ว่าอยากจะรู้ว่ามันมีคนแบบนี้ในโลกหรอเพราะพี่รู้สึกว่าเออตั้งแต่พี่คุยมาหรือว่าพี่คบมาเพื่อนพี่หรืออะไรเงี้ยไม่เคยมีคนเป็นแบบนี้มี
มี หรอเพื่อนเรามีแบบนี้เต็มเลย
ใช่ คือเหมือนเราเราจะรู้สึกว่าเขาแพนิคกับในทุกสถานการณ์แล้วก็จะสามารถเอาพวกเราอะเข้าไปเกี่ยวข้องได้หมดคือมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่าเพิ่งบอกไม่ได้บอกว่ามันไม่มีข้อดีเนาะ
เออ
ข้อดีก็คือการที่พวกเราอะคิดตามกระบวนการหรือคิดตามหนังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อินอิน
มันจะทำให้เราอะเอ อสามารถที่จะรู้ได้ว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นจริงๆอ่ะโอเคเราเคยเตรียมกันมาแล้วเราคุยกันมาเรียบร้อยแล้ว
เออ อ่า
มันจะทำให้เราปรับตัวแล้วก็ไม่ไม่ตื่นตระหนกมากเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่เราแบบ
เออ พูดเรื่องนี้
อืมใช่
ใช่ไหมล่ะใช่ปะล่ะ
ล่าสุดเว้ยพี่เพิ่งไปยืนดูกันว่ามันมีกรีนแลนด์เข้า
ว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับอุกาบาตชนโลกแล้วมันมีเศษอุกาบาตที่มันชนโลกจริงๆอ่ะเจอหลาดบัตเลอร์เล่นอุ้มลูกอันนึงจูงเมียอันนึง
เออ เออ
พี่เลยแบบ Praew ถ้ามันเกิด
แล้วประเด็นคือฉันอะยืนดูอยู่กันสองคนตรงแบบไอ้นี่ไว้ตัวอย่างไว้เพราะว่ากำลังคิดอยู่ว่าหนังมันน่าดู
ดูดีไหมเออน่าดูนะ
แต่พอพอดูตัวอย่างปุ๊บอะเรารู้สึกว่าอ๋ออันนี้วิ่งหนีอีกแล้วเหรอแล้วโลกจะถล่มอีกแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ค่อยดูแล้วกัน บางอย่างอะหนังบางเรื่องพี่ก็เลยบอกพี่เวปไปเลยว่าถ้าเป็นเหตุการณ์อย่างนั้นอะไปแล้ว
เอาพี่แทงตัวเองเลยต้องหนีไม่ได้ Praew เรา we will survive เฮ้เฮ้นะ
แล้วก็มีมีความโรแมนติกในนั้นด้วยบางทีอะใครเคยดูเพลงของลีเดียกับแมทธิวคือเป็น
เออใช่
type เดียวกับของ Walking Dead ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออทีนี้พี่เวปเขาก็ดูเลยเขาก็ดูมิวสิกวิดีโอนั้น
ของพี่บีพี่บีน้ำบีพิพัฒน์รู้แต่ก็ทำไม่ได้นี่เป็นเพลงที่ร้องบ่อยที่สุดเวลาทำข้อสอบ
พี่บี อ่า พี่เวปก็หันมาหาพี่ว่าเธอถ้าเกิดว่า
เธอเป็นซอมบี้
เราก็จะทำแบบนี้เหมือนกันเราคิดว่าข้างในมันอะคงคิดแหละว่าโคตรเท่เลยเราอะ
รู้ได้ไงวะ
เราอะต้องประทับใจแน่นอนถึงแนวคิดนี้ของมันเลยไง
น่ากลัวรู้ได้ไง
เราจะได้แต่บอกว่าเออ
มันไม่เท่เหรอ
แล้วก็จะบอกว่าเธอก็หนีออกไปสิมันเป็นชีวิตของเธออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไปเราเป็นซอมบี้เราจะตามไปปกป้องแม้กระทั่งในเป็นวงจรซอมบี้อ่ะ
อืม เอออะไรประมาณนี้แหละ
เดี๋ยว อย่าเอาเป็นว่าคลิปนี้พี่รู้แล้วว่าพี่แพรทำเพื่ออะไรทำเพื่อเพื่อนๆที่แอบเข้ามาดูจะได้รู้ว่ากูเนี่ยไม่ได้ติดแฟนแฟนกูเนี่ยติดกูเข้าใจใหม่ด้วยนะการที่พวกมึงไปแอปคุยกันว่าอี Praew มันติดแฟนมากเลยมึงเอาใหม่ต้องบอกว่าแฟนอี Praew อ่ะติด Praew มากเลยมึงเฮ้เข้าใจแล้วต้นตอของการทำคลิปนี้แล้วนะจ๊ะพี่ว่าก็จริงๆเอากลางๆแล้วกันพี่อาจจะสุดโต่งไปเพราะว่าพี่เลือกทำแม้กระทั่งอาชีพที่จะสามารถเกี่ยวแฟนแบบฉันวางงานได้แต่ฉันก็จะไปกับแฟนเลยทันทีอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะเราเข้าใจนะถ้าสมมติว่าพี่ต้องทำงานบริษัทเนาะมันแยกกันอยู่อยู่แล้วการที่เป็นแบบพี่มันจะเครียดมากฉะนั้นพี่ก็เลยปล่อยความเครียดพี่เข้าครอบงำพี่ไม่ได้โดยการสร้างอาชีพขึ้นมาที่จะสามารถเธอเราจะไปกับเธอได้ทุกที่นะโคตรคูล
ใช่นั่นแหละค่ะโคตรคูลที่มันคิดอะค่ะก็คือ
อย่า ในความคิดพี่นะ
มันคิดว่าพี่ต้องชมว่าโคตรคูล
อย่า
ใช่ตามนั้นนะคะก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะน้องๆจบไปเถอะค่ะ
อย่าเจอกันใหม่คลิปถัดไป
บ๊ายบาย